สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้นะคะ เขียจะพาชมสวนทุเรียน พันธุ์หมอนทองค่ะ ไปดูเก็บตก ที่เขาเก็บ เก็บไปแล้ว แต่ว่ายังเหลืออยู่ก้นดง อันนี้เขาเก็บไปแล้วนะ อันนี้เป็นก้นดงนะเนี่ย ดูดิ ลูกใหญ่มาก โอ้โห นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้เข้ ไอ้โบ้ โอ้โห ลูกใหญ่มาก ดูดิ โอ้โห รูสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เก็บตก เหลือจากที่เขาเก็บ นี่ นี่ยาวไปนู่นนะตามทางเดินเนี่ย สองฝั่งเลย ดูสิคะ ดูดิ ฝั่งนี้ก็เป็นทางไป เดินไปได้ นี่ ต้นนี้ก็เหลือเยอะ ยี่สิบลูกได้มั้ง ยี่สิบไร่ สี่ร้อยต้น อันนี้ก็ยังเหลือ พลูสวยมากเลย พลูใหญ่มาก พาเพื่อนๆชม ตอนนี้ฟ้าก็กำลังร้องอยู่ <laughs> ถ่ายนานไม่ได้กลัว ฟ้าแรง ดูดิ โอ้โห เห็นเปล่า เนี่ย พลูสวยมากเลย ตอนนี้เหลือเยอะ ร่วง เนี่ย ยี่สิบไร่สี่ร้อยต้น สวยมากๆ ดูสิคะ รูสวยมาก นี่นะคะ เคียก็พาชมค่ะ สวนทุเรียน พันหมอนทองของลูกสาว ยี่สิบไร่สี่ร้อยต้น โอ้ต้นนี้ดก น่าจะแก่จัดเลยเฟิร์นเนี่ย ร่องเป็นสีน้ำตาลเลยอ่ะ โอ้ เนี่ย ถ้าเดินทั่วดงนี้เขาคงเดินไม่ไหวหรอกเดินเป็นไม่รู้กี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงเดินหมดหรือเปล่า นี่ถ่ายเฉพาะริมริม นี่เจ้าของสวนทุเรียน เจ้าของสวนทุเรียนค่ะ ดูสิคะ <laughs> นิ้วบัง นิ้วบัง เดี๋ยวก็พาเพื่อนๆชมแค่นี้นะคะ สวนทุเรียนพันธุ์หมอนทอง สวนลูกสาว ยี่สิบไร่สี่ร้อยต้นค่ะ